เอาแฟนๆตกอกตกใจกันยกใหญ่ เมื่อนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์ได้โพสต์คลิปขณะที่ตนเองถูกงูที่เลี้ยงอยู่กัดบริเวณขาจนเลือดไหล แต่งานนี้เจ้าตัวก็ยังมีอารมณ์ขัน เพราะได้เขียนแคปชั่นอธิบายไว้ว่า โชคดีไปนะนี่ถ้ากัดโดนหำฟันแกคงหักหมดปากกรามแตก ตายอย่างทรมานแน่ๆ เจ้างูล้านปีไม่เคยกัด เป็นงูที่ใจดีที่สุดและกินยากมาก ปกติต้องเอาน่องไก่ใส่ไปในปากถึงจะยอมกิน และต้องให้รัดขาไว้ตลอด เพราะเขาจะได้คิดว่าน่องไก่ยังมีชีวิต ปกติไก่หลุดจากปากก็ไม่เคยกัด ขำมาก น้องกำลังกินอยู่แล้วฝนตก เลยรีบลากขาเข้าบ้าน รอบนี้ระหว่างลากไก่หลุดจากปากน้อง น้องเลยมึนงง และคิดว่าหำของผมเป็นไก่งวง เพราะมันใหญ่มาก น้องเลยเล็งมาที่ไก่งวงและงับเข้าให้ดีนะหลบทัน เลยงับเข้าที่ขาแทน โชคดีไปของน้องงูไม่งั้นนะแบบที่บอกเลย งับหำทรงพลังไปกรามแกต้องแตก ฟันหลุดหมดปาก ตายอย่างทรมานแน่ๆ งานนี้คนที่ได้อ่านก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ โดยต่างก็บอกว่าไม่รู้จะสงสารหรือขำก่อนดี แต่ที่แน่ๆอยากให้แน็กชาลีระวังตัวให้มากกว่านี้ และอยากให้รีบไปหาหมอไวๆ แฟนคลับทุกคนเป็นห่วงจ้า
โอ้โห เฉียดหำไปนิดเดียวเองโอ้ย โอ้ยเกือบโอ้ยเกือบโดนหำแล้วโอ้โห ไอ้งูบ้าโอ้ย โอ้ยมันนึกว่าเป็นไก่ โอ้ยไม่ใช่ไก่นั่นหำโอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเนี่ยหำมันเลยนึกว่าเป็นไก่เนี่ยดูเลย โอ้โห เต็มเม็ดเลย เฮ้ย <laughs> ไก่อยู่โน่น